พี่น้องที่เคารพครับ ข่าวทะลุไมค์เช้าวันนี้ตี 5เป็นประจำของข่าวทะลุไมค์ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ วันนี้ตรงกับวันพุธที่3กันยายน 2568 ก็อยากจะต้องบอกเรื่องสุขภาพกันก่อน ขอเวลา3นาทีครับ จากตำราเล่มนี้ครับเบต้ากลูแคน เสริมภูมิคุ้มกัน เป็นตำราที่เขียนโดยดร.วิทยากดุมพะ ดร.วิทยากดุมพะเนี่ยทำงานอยู่ที่มหาลัยฮาร์วาร์ด แล้วก็ออกมายืนยันด้วยตำราอันนี้ เพราะว่าตัวเองเป็นมะเร็งครับแล้วก็ไปรับประทานเบต้ากลูแคนก็ทำให้ตัวเองหายจากโรคมะเร็ง ที่ทำให้เป็นโรคมะเร็ง แล้วแกก็บุกบัน นะบุกบันที่จะ เอาผลงานวิจัยของมหาลัยต่างๆเนี่ย มาทำเป็นเล่มแล้วก็รวบรวมทั้งหลายทั้งปวงมาทำเป็นเล่ม นะเพื่อให้พี่น้องประชาชนทั้งหลายเนี่ย ได้รู้ว่าคุณภาพ ของเบต้ากลูแคนเนี่ยมันเป็นยังไง นะรวมเป็นเล่มเลยครับดร.วิทยากดุมพะนี่รวมเป็นเล่ม คือ มันบอกว่าอย่างนี้เบต้ากลูแคนจากยีสต์ขนมปัง เป็นเบต้ากลูแคนที่มีสรรพคุณที่ดีที่สุด และมีความปลอดภัยสูงสุดเสริมภูมิคุ้มกันที่ถูกต้อง และกระตุ้นการทำงานของเม็ดเลือดขาวอย่างมีประสิทธิภาพ เห็นไหมครับนี่ข้อมูลทางวิจัยทางวิทยาศาสตร์ ที่ดร.วิทยากดุมพะเอามาเล่าให้ฟัง และก็เป็นที่น่าดีใจว่า ในเวลาเนี้ย เบต้ากลูแคนหลายชนิดเนี่ย ได้รับอนุญาตให้ใช้ร่วมกับยาเคมีและรังสีบำบัด ในการรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็งในต่างประเทศเช่นในญี่ปุ่นในเกาหลีในจีนอะไรเป็นต้นนะครับ นะก็มีผู้ใช้ นะซึ่งหมอเอาไปรักษาคนนะ นี่คือข่าวคืบหน้าของเบต้ากลูแคน ทีนี้ ในตำราหลายเล่มที่ผมโชว์ประจำบอกประจำก็คือเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลก เท่าที่มนุษย์ค้นพบ นะจากตำราที่เอามาแปล จากผลงานวิจัยของมหาลัยฮาร์วาร์ดซึ่งเป็นมหาลัยอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยนะเอามาแปลว่า เป็นภาษาไทยผมก็เอามาอ้างอิงในหลักวิชาการ แล้วก็อีกเล่มหนึ่งครับศาสตร์ชะลอวัย ของศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์วิจิตรบุญยโหตระ คุณหมอวิจิตรยืนยันชัดเจนครับว่าเบต้ากลูแคนสารอาหารธรรมชาติ ที่มีประสิทธิภาพ ในการ เพิ่มภูมิคุ้มกันโรคที่สูงที่สุดในโลก และเชื่อว่าในอนาคต จะเป็นอาหารธรรมชาติที่มีคุณสมบัติเป็นยา ที่ดีที่สุดในโลก องค์การอาหารและยาของประเทศสหรัฐอเมริกาจัดให้เป็นอาหารเสริมปลอดภัย 100% ถึงแม้จะกินมากไปก็ไม่ก่อให้เกิดภูมิต้านทานทำลายตัวเอง แล้วก็บอกว่า เบต้ากลูแคนเนี่ยสกัดได้จากเห็ดหลินจือ เห็ดไมตาเกะเห็ดหอมเห็ดแคลงข้าวโอ๊ตข้าวบาเล่ แต่วิจิตรบุญญาโหตระบอกว่า ไอ้ที่เราเล่ามาเนี่ยที่บอกมาเนี่ย คุณภาพไม่ดีเท่ายีสต์ขนมปัง นะท่านบอกชัดเจนเลยครับ แล้วก็เล่าให้ฟัง ว่าเรากำลังอยู่ในโลกแห่งมลพิษ เมื่อเราอยู่ในโลกแห่งมลพิษเนี่ยองค์การอนามัยโลก ก็แถลงว่า 90% ของมะเร็งทุกชนิด มีสาเหตุมาจากมลพิษในสิ่งแวดล้อมมีผลให้ภูมิคุ้มกันอ่อนแอ ฉะนั้นการป้องกันโรคที่มีประสิทธิภาพที่สุด คือการเพิ่มภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สูงขึ้นนั่นเองอย่างที่ผมพูดให้ฟังทุกวัน และก็ประโยชน์ของเบต้ากลูแคนที่ศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์วิจิตรบุญญาโหตระ ได้ยืนยันไว้ในตำราเล่มนี้นะครับศาสตร์ชะลอวัย บอกว่า ประโยชน์ของเบต้ากลูแคน ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันของร่างกาย ช่วยป้องกันโรคและโรคเสื่อมต่างๆรวมทั้งมะเร็ง ลดน้ำตาลและคอเลสเตอรอลในเลือด ลดการอักเสบติดเชื้อได้ดีกว่ายาปฏิชีวนะ ทำลายพิษจากเชื้อรา ไม่ให้เกิดโทษต่อร่างกาย ลดการปวดข้อและข้ออักเสบ นี่ก็คือจากตำราและมันยังช่วยเรื่อง เอาไปผลิตเป็นเครื่องสำอางมีเยอะ ผมก็เอามาเล่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกัน ก็ใช้เวลานิดหน่อย วันนี้คุยให้ฟัง มาโกสเมืองไทยแม้วกับลูกสาว วิเคราะห์กันตรงไปตรงมาครับฟันธงกันตรงไปตรงมาว่ายังไงก็ต้องเพ่น เพราะมันมีคดีอาญาต่อจาก คดีของศาลรัฐธรรมนูญ เพราะ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย มันผูกพันทุกองค์กร ฉะนั้นตอนนี้ วันนี้วันที่3กันยายน หลังจากศาล รัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยตัดสินเมื่อวันศุกร์ที่29 6-3 ผมก็คือท่านไม่ได้แถลงว่าเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ผมก็ฟังผมก็นึกว่า เป็น9-0 ผมก็พูด เขาเรียกว่า เสลอไปหน่อย ในรายการตอน 2 ทุ่ม 9-0 จริงๆมัน6-3แต่ไม่เป็นไรไม่ใช่สาระสำคัญ สาระสำคัญคือชนะ ศาลรัฐธรรมนูญชนะ แพทองธารแพทองธารก็กลิ้งคาศาลรัฐธรรมนูญ มีคนดูถูกดูแคลนบุญรวีว่าคุณมีข้อมูลอะไร ทำไมผมต้องเล่าให้ฟัง ผมพูดฟันธงชัดเจนมาหลายสัปดาห์และหลายคลิปบอกว่ากลิ้งคาศาลรัฐธรรมนูญ แต่ก็มี อินฟูหัวละล้านนะ ก็เป็นนักกฎหมาย ก็มาแซะมาอะไรถึงผม บอกว่าเพ้อเจ้อ นะพูดไม่มีหลักการไม่มีเหตุผล นะแล้วเขาก็ฟันธงของเขาว่าแพทองธารพ้นเป็นนายกต่อ <laughs> แล้ววันนี้เป็นไง เป็นยังไงไอ้คนฟันธงอย่างเงี้ยเป็นยังไง คือต่างคนก็ต่างพูดกันไปต่างคนก็ต่างวิเคราะห์ไม่ต้องมาแฝงคนอื่นหรอก ไอ้ที่แขวะเนี่ยผมเข้าใจ เห็นรายการตอน 2 ทุ่มเนี่ย พอจบรายการตื่นเช้ามายอดมันก็หลักแสนน่ะ แสนคนนะ แสนกว่าคนวิ่งกระฉูดไปถึงแสน 2 แสน 3 แสนนู่น แต่รายการตอนเช้าเนี่ย ท่านยังไม่ตื่นบ้างอะไรบ้าง ก็ปกติธรรมดาเป็นรายการไม่หวือหวาเป็นรายการไม่ดุว่างั้นนะไปดุตอนค่าไปตอน 2 ทุ่มแต่บางวันก็เริ่มดุแล้วนะ เริ่มดุ เริ่มดุ ถ้าหนีไม่ได้ก็แล้วกันอย่าเพิ่งไปหนีนี่10 ปีแล้วนะ11เท่าไหร่ถึง10 ปียัง ผมขายเบต้ากลูแคนมา10 ปี11 ปีย่างปีที่12แต่รายการข่าวทะลุไมค์เนี่ยมีมาประมาณ6 ปี มีผู้ติดตามมาก็ 5-6 แสนคน แล้วก็ ยอดวิวตลอดระยะเวลา 5-6 ปีเนี่ย130 ล้านวิว เอาอย่างนี้มากอสเมืองไทย ผมจะเปรียบเทียบอย่างนี้ คือตระกูลชินกับตระกูล มากอสเนี่ย นะไม่ไปยุ่งกับตระกูลฮุนเขมรเขาหรอก อดีตประธานาธิบดีมากอสเนี่ยพ่อของมาโกสจูเนียร์ซึ่งวันนี้ มาโกสจูเนียร์ลูกชายเนี่ยเป็นประธานาธิบดี ลูกชายอายุ 65 แล้วครับ หลังจากพ่อได้ลี้ภัยหนีออกจากฟิลิปปินส์ มาโกสเนี่ยครองอำนาจมา 20 ปีตั้งแต่ปี 2508 ไปยันปี 2529 และพ.ศ. 2559 ถูกประชาชนขับไล่ ทำไมถึงขับไล่เพราะทุจริตคิดมิชอบ ฉ้อโกง เงินของทางราชการไป 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกา มาโกสได้ฉายาว่าเป็นจอมทรราช มีอำนาจเป็นผู้นำเผด็จการของฟิลิปปินส์ พอถูกประชาชนขับไล่มันก็หนีไปหลบอยู่ประเทศ สหรัฐอเมริกาที่รัฐฮาวาย เมียก็ไปด้วยแล้วมาโกสไปตายเมื่อปี 2532 อายุแค่ 72 ตายแล้วครับกรรมเวรมันตามทัน ส่วนภรรยาเขาหรือเมียเขาชื่ออีเมดามาโกส อีเมดามาโกสนี่เป็นเมีย นะแล้วเป็นเจ้าของ ตำนานที่พี่น้องประชาชนด่ากันทั้งโลก คนบ้าบอคอแตกอะไรวะ มันรวยโกงเขามารวย โกงคนฟิลิปปินส์รวยจนมีรองเท้าถึง 3,000 คู่ 3,000 คู่ ส่วนมาโกสเมืองไทยก็คือพี่เหลี่ยมเราพี่แมวเราหรือพี่ทักษิณ ข้อหาทุจริตลงจากอำนาจโดยการยึดอำนาจ โดยบิ๊กบังพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินเมื่อปี 2549 เพราะ ผลประโยชน์มากมายมหาศาล ตัวเองเป็นหัวหน้าพรรคไทยรักไทย เบ็ดเสร็จเด็ดขาดได้เสียง370กว่าเสียง นะ ไปซื้อจากพรรคนู้นมาจากพรรคนี้มาให้ยุบพรรคให้ยุบพรรคให้ยุบพรรค นะแล้วก็ได้สนามกอล์ฟอันพายมาสนามหนึ่งจ่ายเพียง500 ล้านให้ป๋าเหนาะเทียนทองไป ยังมีอีกแล้วยังมีเยอะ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 มาก นะถูกยึดอำนาจเมื่อปี 2549 เพราะผลประโยชน์ทับซ้อน ขายหุ้นชินคอร์ปให้บริษัทเทมาเซกสิงคโปร์ 73,000 ล้าน ไม่มีชื่อตัวเองถือหุ้นเพราะให้นอมินีถือหุ้นไง ศาลตัดสินคดีนี้5 ปี 5 ปีครับ ทักษิณเป็นคนชักใยนายกไทยเนี่ย มาถึง5รัฐบาล เริ่มตั้งแต่ทักษิณเสร็จ ก็มาสมัครสุนทรเวช นะสมัครสุนทรเวชก็มาที่ สมชายวงศ์สวัสดิ์ สมชายวงศ์สวัสดิ์ก็มาที่น้องสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร สุดท้ายที่กลิ้งคาศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันศุกร์ที่29ก็คือลูกสาวคนโปรดและคนเดียว คือแพทองธาร ศาลปกครองสูงสุดตัดสินเรื่องจำนำข้าวของนางสาว ยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ย 3.5 หมื่นล้าน คุก5 ปีครับ ตอนนี้ก็ยังตะหนีตะและแต่แต่อยู่ลอนดอนบ้างมาฮ่องกงบ้าง ตอนนี้นอนอยู่ที่ฮ่องกงรอหลานสาว แพทองธาร กับพี่ชาย จะกลับไปหาอีกครั้งหนึ่งเพื่อไปปรึกษาหารือว่าจะทำไงเพราะมันมีคดีติดตัวตามมา คุณยิ่งลักษณ์ก็เจอคดีคุณปูก็เจอคดี ไอ้ที่โดนน่ะมาตรา157ที่ศาลสั่งจำคุก5 ปี ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยประวัติศาสตร์มันลบไม่ได้ครับ นะมันมาถึงหลานตัวเองที่ชื่อ แพทองธารหรือเป็นลูกสาวคุณทักษิณเนี่ย มันหนีไม่พ้นคดีอาญาอย่างเช่นมาตรา 120 ผู้ใดคบคิดกับบุคคลซึ่งกระทำการเพื่อประโยชน์ของรัฐต่างประเทศ ด้วยความประสงค์ที่จะก่อให้เกิดการดำเนินการรบต่อรัฐ หรือในทางอื่นที่เป็นปรปักษ์ต่อรัฐจะต้องระวางโทษจำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุกตั้งแต่10 ปีถึง20 ปี หนักไหมนี่ยังไม่หนักเท่ากับรัฐธรรมนูญนะ กฎหมายรัฐธรรมนูญมาตราหมวด3นะ รับกฎหมายรัฐธรรมนูญหมวด3นะพี่น้อง มันเป็นความผิดต่อความมั่นคงของรัฐนอกราชอาณาจักร อย่างเช่นมาตรา119ผู้ใดกระทำการเพื่อให้ราชอาณาจักรหรือส่วนหนึ่งส่วนใดในราชอาณาจักรตกไปอยู่ภายใต้อำนาจอธิปไตยของรัฐต่างประเทศหรือเพื่อให้เอกราชของรัฐเสื่อมเสียไป ต้องระวางโทษประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิตตรงนี้สิครับ ตรงนี้สิครับหนัก เพราะในอดีตมันเคยมี คนขายชาติโดนมาแล้วประหารชีวิต ที่ผมเล่าตอน 2 ทุ่มเมื่อวานวันศุกร์คืนวันศุกร์ พี่น้องถึงบางอ้อพี่น้องตาสว่างว่ามีด้วยหรือ คนที่ออกมายืนยันคือไอ้บุญรวีคนเดียวเท่านั้นไม่มีใครออกมาพูด ผมไปค้นคว้าออกมาก็เลยไปเจอ นะ ไปเจอว่า ไอ้หมอเนี่ย มันลอบขายแผนที่ชายแดนไทยกัมพูชา1:50,000 ซึ่งเป็นต้นฉบับให้กับฝรั่งเศส ต้นฉบับแผนที่ทางยุทธศาสตร์ไทยกัมพูชา1:50,000ที่อังกฤษทำขึ้น ตอนนี้ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยแล้วครับ มันเอาไปขายแล้ว มันขายเมื่อไหร่ ไอ้คนไทยที่ขายต้นฉบับแผนที่มาตราส่วน1:50,000ให้รัฐบาลฝรั่งเศสเนี่ยก็คือพันโทหลวงอภิชาติบรรหาร ชื่อ จริงก็คือนายเกษม สุขุม เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อปลายรัชกาลที่6จนถึง ต้นรัชกาลที่7หลวงอภิชาติบรรหารซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งอยู่ในกรมแผนที่ทหาร ได้ลักลอบขายแผนที่ทางทหารมาตราส่วน1:50,000ซึ่งเป็นถือแผนที่ ซึ่งถือเป็นแผนที่ละเอียดระดับยุทธศาสตร์ ให้แก่รัฐบาลฝรั่งเศสในอินโดจีน แผนที่นี้ครับ ข้อมูลด้านภูมิประเทศที่สำคัญนะครับ มันสำคัญต่อทางการทหารในภาคตะวันออกของสนาม ซึ่งเป็นบริเวณที่มีข้อพิพาทชายแดนกับฝรั่งเศสแต่ก่อนอยู่แล้ว ประเทศเขมรมันเพิ่งมาตั้งไม่ถึง100 ปี นะ แล้วฝรั่งเศสมันเข้ามา นะล่าอาณานิคมอยู่ ตอนหลังมันก็ ให้ตั้งประเทศเขมรขึ้นมาประมาณสัก 80-90 ปีนี่ยังไม่ถึง100 ปีแล้วครับ ฉะนั้นการกระทำของหลวงอภิชาติบรรหารหรือนายเกษม สุขุมเนี่ย เป็นการกระทำที่ถือว่าทรยศต่อชาติขายชาติและสร้างความเสียหายต่อความมั่นคงของประเทศอย่างร้ายแรง จนกระทั่งหลวงอภิชาติบรรหารถูกจับกุม และขึ้นศาลทหารเมื่อปี 2470 ถ้าเป็นคศคริสตศตวรรษก็ 1927 ปรากฏว่ายังไงครับพี่น้องทั้งหลายผมเล่าไปแล้วหลายท่านคงฟังไปแล้วจากรายการโรมหัวทีวี ศาลทหารตัดสินให้ประหารชีวิต ตัดสินให้ประหารชีวิตหลวงอภิชาติบรรหารหรือนายเกษมสุขุม ในฐานกบฏและขายความลับ ในฐานกบฏและขายความลับทางราชการให้ต่างชาติ การลงโทษครั้งนี้เป็นหนึ่งในคดีทรยศที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของกองทัพไทย เห็นไหมล่ะครับ เห็นไหมล่ะครับ แล้วตอนนี้บ้านเมืองกำลังยุ่ง เพราะ แมวเขาไม่ยอมปล่อยอำนาจ ไม่ยอมปล่อยอำนาจหิวโหยอำนาจมา17 ปี แล้วกูจะปล่อยให้อนุทินง่ายๆได้ยังไงวะ นะทั้งที่สองฝ่าย นะ แมวกับครูใหญ่เนวินก็เป็นไม้เบื่อไม้เมาเป็นคู่แค้น นะอีกฝ่ายก็จะเล่นเขากระโดงให้เอาให้ติดคุกเล่นเรื่องสวเอาให้ติดคุก อีกฝ่ายบอกเฮ้ยมึงเล่นกู แล้วคดีสนามกอล์ฟล่ะ อันพายเป็นยังไง แล้วคดี โรงแรมที่เขาใหญ่เป็นยังไงที่ไปรุก สถานที่ต้นน้ำลำธาร นี่คือการทะเลาะกันไม่ใช่ทะเลาะเพื่อประชาชนทะเลาะเพื่อ ตระกูลชินกับตระกูลชิด ตระกูลชินวัตรตระกูลชิดชอบ แล้วบ้านเมืองมันจะไปยังไง พี่น้องจะหวังอะไรไปพึ่งใครยังไง ผมถามท่านทั้งหลายให้ช่วยตอบหน่อยเถอะ ช่วยตอบหน่อยเถอะ เมื่อเราเลือกนักการเมืองที่มีพฤติกรรม <coughs> เป็นเผด็จการคล้ายๆกับมาโกสของฟิลิปปินส์ เปรียบเลยได้เลย หรือไอ้คนขายชาติ ที่ถูกประหารชีวิต เอาความลับของชาติ เอาไปบอกเขมรอย่างเงี้ย ศาลรัฐธรรมนูญทำถูกต้องแล้ว นะฉะนั้นเรื่องนี้มันไม่จบมันมีคดีอาญาตามมาครับ นะแล้วมันยังไม่จบวันนี้เพราะเป็นการชิงอำนาจของตระกูลชินกับตระกูลชิด ชิดชอบกับชินวัตร แล้ววันนี้ยังไม่ยอมปล่อยอำนาจยังไม่ยอมนัดประชุม เพื่อเลือกนายกรัฐมนตรี เพราะมันมีทางเลือกของเขาไง ทางเลือกของเขาที่เขาต้องพยายามหาช่องโหว่ทางกฎหมายให้ได้ว่า ถ้ามันไปไม่ไหว นะสส ไปอยู่กับกลุ่ม คุณอนุทินมากกว่า ทางเลือกของเขาก็คือยุบสภาไปซะ เพื่อป้องกันไม่ให้อนุทินเป็นนายก ยังไงก็ยื่นดาบให้อนุทินไม่ได้ก็แล้วกันนี่ผมบอกให้ฟัง นะมันก็ต้องมีเรื่องงอแงมันก็ต้องมีเรื่อง18มงกุฎ นะของกลุ่ม พี่เหลี่ยมต่อไปอีกเขาไม่ยอมปล่อยง่ายๆแล้วครับ ตามดูกันให้ดีก็แล้วกันผมแจ้งให้ท่านทราบ แล้วท่านอย่ากระพริบตา อย่ากระพริบตา ตั้งแต่วันจันทร์วันอังคารวันนี้วันพุธครับอย่ากระพริบตาต่อไปในสัปดาห์นี้ครับ
สุขภาพมีความสำคัญอย่างยิ่งครับ ฉะนั้นผลการวิจัยของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด มหาลัยฮาร์วาร์ดเป็นมหาลัยอันดับหนึ่งของโลกตั้งอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกา เขายืนยันชัดเจนว่าสารสกัดจากเบต้ากลูแคนมีคุณสมบัติช่วยสร้างภูมิต้านทานในร่างกายและสารสกัดจากเบต้ากลูแคนเนี่ยยังสร้าง killer cell ครับ ไอ้ killer cell คืออะไร killer cell คือสารที่มันสร้างเซลล์เพชฌฆาต ที่ฆ่าเชื้อโรคแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายได้อย่างเช่นเชื้อไวรัสเชื้อปรสิตและเชื้ออื่นๆ ฉะนั้นเบต้ากลูแคนจึงกลายมาเป็นผลิตภัณฑ์เบต้าวันซึ่งจัดจำหน่ายโดยศูนย์สุขภาพเบต้าวันครับนี่คือเบต้าวัน เบต้าวันคือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากสารสกัดของเบต้ากลูแคน ผสมวิตามินอ e และโคเอนไซม์ Q10 ฉะนั้น โปรแกรมพิเศษหรือโปรโมชั่นพิเศษของศูนย์สุขภาพเบต้าวันฉลองครบรอบ10 ปี ซื้อ4 ขวดแถมฟรี1 ขวด เบต้าวันได้รับอนุญาตจากอย.และคณะกรรมการอาหารและยาให้อนุญาตได้โฆษณาผลิตภัณฑ์นี้ได้ทางสื่อโซเชียลมีเดีย ท่านทั้งหลายครับสนใจซื้อเบต้าวันได้ที่ศูนย์สุขภาพเบต้าวัน หมายเลขโทรศัพท์ที่หน้าจอ ปรากฏหน้าจอในรายการข่าวทะลุไมค์